วัสดีค่ะ วันนี้ลุยโกดังยางนะคะ เราจะมาดูยางรถกระบะ 3 อันดับขายดีของ KNC TYREPLUS ของเรานะคะ จะมีรุ่นไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มต้นอันดับ 3 นะคะ ยางเดตันลายดอก HT100 เป็นยางที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปในเมือง ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ และการยึดเกาะถนนดีในสภาพถนนแห้ง นอกจากนี้ยังเป็นตัวเลือกที่ราคาประหยัดนะคะ ราคาย่อมเยาเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหายางที่มีคุณภาพราคาเอื้อมถึงค่ะ ต่อมาอันดับที่ 2 นะคะมิชลินลายดอก LTX Trail รุ่นนี้โดดเด่นในการยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมทั้งทางเรียบและทางวิบาก เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกทริปและขับนุ่มสบาย และมาถึงอันดับที่ 1 ของเรา Michelin Primacy SUV Plus ค่ะ ยางรุ่นนี้เป็นยางที่นิยมมากนะคะสำหรับรถ SUV เป็นยางที่นุ่มเงียบ พร้อมการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมทั้งในสภาพถนนเปียกและถนนแห้ง นอกจากนี้ยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เป็นยางที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล และนี่คือ 3 อันดับยางรถกระบะที่ขายดีที่สุดของ KNC TYREPLUS นะคะ ที่ลุยโกดังยางนำมาฝากในวันนี้ หากเพื่อนๆสนใจยางรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจของ KNC TYREPLUS ตรงนี้ได้เลยนะคะ และสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย